สวัสดีค่ะ วันนี้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชลบุรี มีสาระดีๆมานำเสนอค่ะ หากคุณมีอาการผิวหนังเป็นวงด่างขาวหรือสีซีดจาง หรือแดงกว่าผิวหนังปกตินะคะ มีอาการชาร่วมด้วย หรือมีตุ่มนูนแดง อาการไม่คันนะคะ อาการดังกล่าวเป็นอาการเบื้องต้นของโรคผิวหนังเนื้อชา หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าโรคเรื้อนนะคะ โรคเรื้อนรักษาหาย รู้ทันรักษาเร็ว ป้องกันความพิการได้ค่ะ
โรคเรื้อนเป็นโรคติดต่อเรื้อรังที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียชื่อว่าไมโคแบคทีเรียมเลปเรเชื้อนี้จะทำให้เกิดผื่นผิวหนังและทำลายเส้นประสาทส่วนปลาย อาการผื่นผิวหนังลักษณะวงด่างขาวอาจมีขอบชัด หรือผื่นขอบชัด ผื่นรูปวงแหวน หรือตุ่มแดงเป็นมัน กระจายได้ทั่วร่างกายที่สำคัญ รอยโรคจะมีอาการชาไม่คัน เป็นเรื้อรังมากกว่า สาม เดือน
การป้องกันเชื้อโรคเรื้อนสามารถแพร่ออกมาจากโพรงจมูก ที่มีของเหลวติดเชื้อ ดังนั้นควรหลีกเลี่ยงสัมผัสน้ำมูก น้ำลายของผู้ป่วย ทุกคนควรหมั่นดูแลผิวหนัง ถ้าเป็นโรคผิวหนังที่ไม่คันไม่เจ็บ หากรักษาไม่หายภายในระยะเวลา สาม เดือน โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคผิวหนังที่มีอาการชาร่วมด้วย ให้รีบไปพบแพทย์ที่สถานบริการใกล้บ้าน ตรวจรับการรักษาโดยเร็วนะคะ โรคเรื้อนสามารถรักษาหายขาดได้ หากผู้ป่วยทานยาอย่างสม่ำเสมอจนครบ ประเภทเชื้อน้อย รักษาเพียง หก เดือน เชื้อมากรักษาเพียง สอง ปี โดยระหว่างรักษาผู้ป่วยทานยาอย่างสม่ำเสมอ ก็สามารถอยู่ร่วมกับครอบครัวและใช้ชีวิตได้ตามปกตินะคะ
โรคเรื้อนรักษาหายรู้เร็วรักษาทัน ป้องกันความพิการได้